แค่น้ำมันออกจบ
เอาเท่ยังบ่เท่
บวกนึงไม่ได้เอาซ้ำนะบวกกันเบิดแล้วบ่
จับปลาคอใส่แหม
นี่เด้กะละมังบ่อึดไปหามาสม
เขายกใส่ถุงอยู่บวกใหญ่เง่าครับ บวก
ข้างนอกคน
อุ้ยบ่ออกเด้อบัดนี้
ว่าเปลี่ยนมาเก็บเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้าป้าปลาเก่ง
โอ้ยเฮ็ดให้มันนี่แหละ
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นปลานี่
นี่แหละก็กูสิอยากไม่เฮ็ดนำเนี่ยมัน
เพราะว่า ย่ำงุ่มมันย่ำงุ่มเท่ใดอัน
ภาษา
จะเอาเงียงมันออก
ก็เอากะละมังใหญ่มาอย่ามาจับ
มึงอย่าเดมือมาได้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขอหน่อย
มึงเอาโลดมือนี่ ยอด
เอาน้ำใส่มันนี่ปลาดูปลาเขาเกิดบ่ตายเด้บ่ตายยังไงเด้เขาเกิด
โอ้จักมีแต่ขี้ตมมันยังบ่ตายอยู่
บ่ตายปลานี่นอนตากแดดก็บ่ตาย กูเห็นอยู่เทพนี่
อันนี้ลงมาเลยนะพี่แอน
มา
ปลาอีหยัง
ปลาซ็อกเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาชักกู้ปลาชักเกอร์เขาให้กิน
ลุง ปลา ดูดนั่นแหละโอ้ยมึงเองกินครับนี่จะห้าวทุบเขาเนี่ยเขา ละแกกาบอก หวานเนี่ยมันขาวงามอย่างนี้
เนาะอีปูอีปู
โอ้ยบัวได้ปูไปแล้ว
แฟนท่านเนี่ยบอกกูได้แม่ จะได้กูเฮ็ดมองไว้ควางให้
หลายถุงพี่น้องหลายถุง
ไว้สิเฮ็ดสั้น ไว้สิเฮ็ดสั้น
สู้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 ตัวไปเพื่อปากท้องของเรา เราต้องสู้ ปากท้องของเราหิววันละ3 เวลา
<laughs>
อดไม่ได้ ทนไม่อยู่ ปั้นน้ำโขงสะเลย
ปั่น ปั่นน้ำโขงสา
เคยเห็นบ่พี่น้อง
เออ
ปั้นน้ำโขงสานี่ เคยเห็นบ่พี่น้อง ต้องสากระสอบได้ในสาน้ำโขงนี่
นี่นะกระจายมาไหม
เก็บปลากัน ปลาขาวน้อย
โอ้
จับปากมาอยู่กัน
กุ้งกะหลาย
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว หยุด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  หยุดไปเสียแล้วกัน เฮ้ยนะบูโอ้ยนี่ โอ้มัน เอาไหน โอ้เขา เดี๋ยว ไม่เสียลุงไปเสียไผ่ เขาจะต้องอาบน้ำโขงมัน
ตัวนี้บอกตัวนี้ฟังให้เราหน้าสาปาก
เอา
สาขาเขาบ่ให้ฟ้าว
ไม่หนาวไหม ตายว่า
นี่ละทายเอาแน่กุ้ง
เออ
อีกล้องมาใกล้ๆเท่าอีกล้องมาใกล้
อู้ล่องบวกพี่ละล่องหลุมพี่ละ
คักว่าคักว่า
อาบง่วงวันนี้เบิดเลย
ไอ้พวกก็มีแต่ว่าบ่กินมามา
อาบง่วงยังเครื่องหมอผมยัง
เอาสาไปอีกก้อนบักเขาจังโบกนึง
ปล่อย
สาอีกก็จะบุก
เดี๋ยวพันยาก็พอดีมันสั่นโอ้พอดีมันสามมาเลย คาน เป็นไง
อ๋อบัดนี้ มันบ่ไปเรียกมันไป
สู่คนอีสานบ้านเฮาได้อยู่บ่เป็นจังได การทำมาหากินน่ะสาพี่น้องสา
หนู
อุ
สาน้องสาเบ้
้ยพู้นน่ะเบิ่งแหน่
ยสาน้องสาสาน้องสานั่นแหละน่าสิได้พ้นยังกูอยู่เฮากูไปสาเตี้ย
โอ้ยเห็นสูงน้ำเลยบ่ได้เด้ความเมารถ
เออ
มันหยังระบัว
เอ้
เป็นหยังบู
ย อุ้ยอุ้ย
บูเป็นหยังบู
อุ้ย
ตายไปทางบูนะเออ
เออ ดีแล้ว
เดี๋ยวกูไปควักห้องให้จักหน่อย
เต็มเลยล่ะ
โอ้ยน้ำสิล้นแล้ว ไฟธรรมชาติ
อ๋อกูแก้ออกอยู่
มันจังงานเต้นงาม
ไฟธรรมชาติพูดน้ำมันสิล้นนี่
ลงไปตรงพุ่นพุ่น
เนี่ย
โอ้โหแล้วนี่
นี่กุ้งเอ้ยมันอย่างลงน้ำมูกกุ้ง
สะออน
ว่าไทยได้วะรถ
แม่กุ้ง
<laughs>
นี่มีว่าปลาเพีย
โอ้ย
ฮะ
เห็นไหนเห็นมันย่างสิต้องย่างทีแรกอะ
ปลาอีกำเนี่ยปลาเพียเนี่ย
ปลาลอยจังหน่อย
<laughs> ปลาลอย อื้อ
เอาไปยังไปล่างน้ำฝูงคนเอาเขา ไปล่าง
เออมีหมดปลาเบี้ยวะ เห็นไงจะมาตายวะ ไปกำกับมี
บ่
กูเห็นบอกกระด้างกระด้างอยู่นี่ปรากฏ
มันก็ปลาน้ำโขงปลาหนังไหลไหลก็ปลาเจ็ด
มันอยู่นั่นนั่นอยู่
จะแม่เนี่ยจะมีป่านี่แต่เนี่ยก็เงือก
ว้ายมุกงูมีหันมีแต่ปากกระแยงเออ
มันมาเป็นป่ากระแยงได้อีนี่ลูกกระปดได้นี่
ยังเด็กหน่อยบินรถไหมอีตรวจรถเด้
มีแต่ปากกระแยงนะมึงกูที่อยู่หันก็ได้นอกลูกปรากฏน่ะ
ปล่อยน้ำลงมาดูหน่อยๆนะเมืองนั่น
แม่นลุงจะได้เก็บง่าย
พวกมันมา
จับว่าน้ำมันอืด มันอืดหลายแล้วมันพองงมเลยดอก ดีก็มันไหลพังมา มันเก็บซอยกัน
เนี่ย
เก็บแล้วจังไปล้างเอา มันไหลอีหลี อยู่นี่บักบัวมันอยู่ในห้อย
เงินอยู่บวกกันละบอกคอยยืนนั่นละ
นี่นอนเที่ยงยังอยู่
ในหูตีนละ
เที่ยงยังอยู่ ปลานี่หลายอีหลีวะปลาเที่ยงก็มีปลาหน้า ปลาหน้า
บ่ ปลาเนื้ออ่อนหั่นบ่ลุง
เออ
<coughs>
ปลาคือปลาเสี่ยมนะ
อืม
ปลาน้ำโขงเนี่ย
อืม
เห็นบ่กลางกลางเงียงนางเงียงไปถาเลย เก็บไปตัวใหญ่ดิ
ตัวน้อยก็เอาน้ำรดลุงไปปั่นเพิ่นกิน
ผู้ใดสิพวกนี่ล่ะบ่
เอาไปปั่นเพิ่นเหรอเพิ่นคั่วเอาตัวน้อยก็สิให้คั่วให้นำ
ล่างเอา ที่มันเยอะบัวสิบ่บัว เดี๋ยว ตาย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 พูดอ่ะ
นั่นนั่นคุณนี่เรา
โอ้ โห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 เอา เนี่ยนี่ล้างถังก่อนได้บัดนี้เนาะ
เออเมียน
เอาใส่ถุงนั่นแบบนี้
ถุงนี่มันตีบ่เลิกถุง
ใส่ถุงนี้ก่อน ใส่ถุงใหญ่นี่ก่อน
มา
ใส่ นี่หันดากมานี่แม่
แขนออกมา
ไม่ได้สากถือ เออ นะ
หมื่นที่บาทที่นี่นะมูนี่
อืม
ปลาข้อกระโดดจงๆอยู่
หา
กูได้
หา
งามวะ เอาที่ใส่ถุงไว้บัดนี้นี่ใส่ถุงนี่บัดนี้กู
อืม
มันก็รูปออกนี่แม่
ได้หลายเลยเด้อ
แม่ทั้งข้างสินี่ข้างข้างหลังมันเบิดแล้ว นี่มันอยู่ข้างนี่สิ
จักเมียนนะสิบ่ได้ไปลงหนองไง
นี่ ก็ลงอยู่นี่ ลงหนองไงอยู่กับล่างให้มันใกล้เคียง
เบิดแล้ว
เดี๋ยว
ถุงมาแบบนี้
เขาเป้งนะเขารู้ๆว่ารถบ่ต้องไปลำยิ้มไร นี่กิโลกิโลป่า
คัด แค่น้ำมันออกจบ
เอาเท่ยังบ่เท่หรอก
บวกนั่นไม่ได้เอาซ้ำนะบวกกัน
จับปลาคอใส่แหม
นี่เด้
เบิดแล้วบ่เขายกใส่ถุงอยู่บวกใหญ่เง่าครับบวก
กะละมังบ่อึดไปหามาสม ข้างนอกคน
อุ้ยบ่ออกเด้อบัดนี้
ว้าเปลี่ยนมาเก็บเลยเบิ่ง
มาป้าปะกิ๊ก
มาซ้ำกันมา
เบิ่งเบิ่ง โอ้ยเฮ็ดมันนี่แหละ
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นปลานี่
นี่แหละก็กูอยากไม่เฮ็ดน้ำเนี่ยมัน
เพราะว่า ย่ามงุ่มมันย่ามงุ่มเท่ใดอัน
ภาษา
จับเอาเงียงมันออก
เอากะละมังใหญ่มาอย่ามาจับ
มึงอย่าเดมือมาได้นะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขอหน่อย
ขอน้ำซ้ำกันดีกว่า
มึงเอาโลด มือนี่ สุดยอด
เอาน้ำใส่มันนี่ปลาดูปลาเกิดบ่ตายเด้บ่ตายยังไงเด้เขาเกิด
โอ้จักมีแต่ขี้ตมมันยังบ่ตายอยู่
บ่ตายปลานี่นอนตากแดดก็บ่ตาย กูเห็นอยู่เทียบ
อันนี้ลงมาเลยนะพี่
มา
ปลาอีหยัง
แอน
ปลาซ็อกเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาชักกู้ปลาชักเกอร์เขาให้กิน
ลง ป ลาจอกกูปลาดูดนั่นแหละโอ้ย
เด้อ
มึงเองกินครับนี่จะห้าวทุบเขาเนี่ยเขา ละแกกาบอก หวานเนี่ยมันขาวงามอย่างนี้
เนาะอีปูอีปู
โอ้ยบัวได้ปูไปแล้ว
แฟนท่านเนี่ยบอกกูได้ไหม จะได้ไปเฮ็ดมองไว้กว้างไง
หลายถุงพี่น้องหลายถุง
ไว้สีเฮ็ดสั้น ไว้สีเฮ็ดสั้นให้ยัง
เมียงบ่คัดเปล่าก่อนมีแต่พี่กับพี่ คัดปลาไงบ่พี่
คัดอยู่พี่คัดอยู่พี่ เอาซ่อนทับพี่ไม่เคลียร์เอา
กดหัวมันลงมานะกดลงบาทเดียวปักมือให้เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
เอาอันนั้น
โอ้ปลาคอใหญ่ตายข้างล่าง
ตายบ่ได้แล้วมันก็ทับ
เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
บ่มีหน่อยเนาะ
มันบ่ได้ธรรมดาเด้อ ไปเอาปลาครึ่งมือนี่ เอ้ยปลาคอล้วนๆ
ใหญ่ ใหญ่
โอ้ยอย่าน้ำใส่หลายเด้อโดดเด้ปลาดุกเด้อโดดออกเด้
โดดอยู่อ้ายปลาดุก
ช่วย ลากพอขามาหมองเฮาสาพี่เดียว
คัดปลาพี่น้องเอ้ย
ได้เบิด ขี่มองได้ก็ได้
อันนี้ก็
ลากขามาหมองเฮาสาแล้ว
ปลากะทิจุ่มนี่ก็รุ่นใหญ่แน่เนาะรุ่นนี้
เออพวกออกเรื่องกัน ตัวกัน
อันนี้ก็รุ่นใหญ่
ตัวกันขึ้นไป
อันนี้ก็ปลาขาวหน่อยพี่น้องเอ้ย
เงาบวกลึกเงา
ข้างคุณก็จะเป็น
โอ้ยสูบผู้เดียว
ประมาณนี้ล่ะนี่ประมาณนี้
อันปลาตอง
เครื่องไว้ดังแห้งบ่
นี่ประมาณนี้
ปากกา
ว่ากูใส่เสียงเนี่ย
ขอดูปากกาหน่อย
กูลงไปรถประมาณนี้
นี่ปากกาก็ได้หลายเด้อพี่น้อง
เงาวะ
บ่ลมแกนบวกเครื่อง
เอ้ยปากกาปากกาดำ
เงาซ้ำเข้ม
อันนี้ปลาซ่อนแล้วก็ปลาดุก
โอ้สบาย อี
จ็อกเกอร์
ซ้ำเข้มแล้ว
แต่ว่าต้องสูบแต่เช้า
ก็ยังมีน้ำพีน้ำนองโอ้เด้อพี่น้อง
ซ้ำสุดพุ่นสุดพุ่น
ประมาณเที่ยงได้เก็บ
แต่ว่าทางกวางมันเนี่ย
เมืองเอาพี่น้องปลากดปลากระแยง
พี่น้ำส้มพี่น้ำ
มันปักอยู่บ่
กุ้งพี่น้ำในน้ำล้น
อันนี้ปลาเสื่อมมันเป็นปลาเสื่อมเลยพี่น้องปลาน้ำโขงมันเป็นปลาอีหยังบุนี่ปลาปีปี
ปลานางปลานาง
เรานี่
เกิดได้ตัวหนึง
เกิด
เฮ้ยได้สาม
ได้สาม
นะเจ้าเกิดสาม
เกอร์หามไปปล่อยได้สิเผากิน
นี่แหละพี่น้อง
เกิด
ปลาเกอร์มันกินไข่ปลาตัวทำได้
มันเป็นธรรมดาเด้พี่น้องเอ๋ย
มึงแน่ปลาเผา ใส่ถุงมาเอาใส่เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรถคนกันอีสานพาม่วน
นั่นน่ะใส่ทางแรง
แย่งนะ
ใส่
นั่นทางแรง
แตกเซี่ยวๆกันอยู่หนดพี่น้องเอ๋ย
นั่นทางขี้น้อยทางนี้เดียว
สะอ่อนปากกาปากกาดำ